ก็ได้ ได้เลย
หันหน้ามาทางนี้
นิดเดียวอ่ะไม่ดิดนะลูกมันหล่นปั้งเลยเมื่อกี้ เอาเลย
เต็มที่
ได้
พูดเหมือนกันเลย
อะไร มันจะยกไหวไหมอ่ะ
หันหน้ามาทางนี้
ไม่มีคำว่าไม่ได้
พรุ่งนี้มันจะหนักกว่านี้นะ
อาไปลูกรวมกันไม่เสียเวลาแล้ว ไป
ใส่แว่นดำ
รวมกันด้านนี้ลูกถอยไปถอยไป ถังลอยถังลอย ถังลอยถังลอย
ทางถอยหลัง
อ้าวบีบเข้ามา
บีบเข้ามาเอาตัว
ถังลอย
เล็กอยู่ข้างหน้าตัวสูงยืน
จอยตัวเล็ก
ตัวเล็กโอ้ตัวเล็กแต่ลั่นนะเนี่ย
จอยตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็ก
ผู้หญิงยืนข้างหน้าสลับอันนั้นโอ้โห
กองเหยียบลูก
เอา
เอาให้ได้เดี๋ยวถอยหลังกันไปก่อน3 ก้าวแล้วเอาให้ได้แถวละ8คนมี3เลเวลเลเวลข้างล่างเลเวลตรงกลางเลเวลข้างบน
มีเลเวลบนด้วย
แถวละ8คน
โอเคเลเวลบน ถอยหลังไปอีกงั้นถอยหลังไปอีก ให้ชิดตรงนั้นไปเลยให้ชิดตรงนั้น
แถวละ8แถวละ 8
แถวละ 8
ถอยหลังไป
ถอยหลังไปเลย อันนั้นเจ็บโอ้เป็นชิปโอ้เป็นชิป
ไอแถวกลางเกินหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แถวล่างขาดคนหนึ่ง
พี่แพรวอยู่กับจอยก็ได้ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้
1 2 3 4 5 6 7 8
เร็ว เร็วเร็ว
แล้วมาถ่าย
เร็ว AF8
หนึ่งสอง
F8 แถวละ8
หนึ่งสอง
ข้างบนตัวละ100 ข้างกลางตัวละ
ขอหน้านิ่งหน้านิ่งเอาหน้านิ่ง
50ปลาหมึก
ห้ามยิ้มห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
น่าเครียดน่าเครียด
น่าเครียดห้ามยิ้มห้ามยิ้มหนึ่ง สอง ห้ามยิ้มเลยนะห้ามยิ้มนะ
ไอ้เจมส์เครียดมาก
ห้ามยิ้มหนึ่งสอง
ปิกหน้าเหมือนผีบ้านผีเรือน
โลดอ่ะ
อันนี้น่ารักน่ารักเล
ผีบ้านผีเรือน
น่ารักอาปากกว้างอาปากกว้าง
ย
อาปากกว้างหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อาปากกว้างๆเลยหนึ่งสอง เล
เอาแตงโมเข้าไปไว้ในปากหนึ่งสอง
ย ขอเซ็กซี่
เดี๋ยวแหวกหน่อยแหวกหน่อยแหวกหน่อย
เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่
แหวกหน่อยสองคนนี้แหวกออก เดี๋ยวคุณค
เซ็กซี่
รูเข้าไปทีละคนจะได้ถ่ายได้ครบทุกคน
ได้ค่ะ ขอซีดอุยหน่อยซีดอุยซีดอุยหนึ่ง หนึ่งสองซีดอุย
วู้
คุณเลิศอ่ะซีดอุยเลิศอ่ะ หนึ่งสองซีดอุย เลิศอ่ะ
ถ่ายให้แม่หน่อย
โอเคอ่ะเลิศอ่ะซีอุยอ่ะชอบ
เอามา เฮ้ยดูกลัวไปแบบแปะกำแพงฝาบ้านว่ะ
เอามาทีละตอนทีละตอน
ทีละตอน อันนี้นะคะ กับแม่นะคะอ่ะ
หม่อมแม่
หนึ่งสอง อ่ะส่งพลังมาให้หมอแม่หน่อยหนึ่งสอง
โอ้
คุณพระมาก โอเคอ่ะ
ขออีกรูปหนึ่งปกติปกติปกติ
เอาปกติ หน้ายิ้มนะคะยิ้มมุมปากเบาๆนะคะตอนนี้จะโฟกัสที่หน้านะคะหนึ่งสอง
แกมีไปโฟกัสที่อื่นด้วยเหรออ่ะครูต่อไป
เยอะอะเยอะ
เข้าสู่
เข้าตู
ถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้ครู
เอากระเป๋าแล้วพรุ่งนี้ไปเอากระเป๋ามาด้วย เหมือนโดเรมอนไหม
เป่าวิเศษ
1 2 3
ยายยาย
โอ้ย เอาศอกใส่เขา
ยายกล้องไหนคะวัตตัน
วัสันเบย1 2 8เยี่ยมมากพี่ปุ้มพี่ปุ้ม
เอาไปพวกไป
แม่ย่า
ไม่ย่านาง
แต่ถ้าสมมตินั่งคอมอย่างนี้
โอเค
ถ้าเรา
ไม่ใช่ ยิ้มมุมปากนะครับจะโฟกัสที่หน้าหนึ่งสอง
จับอยู่ตรงนี้
ตอนนี้อ้าปากได้นะครับหนึ่งสอง
จับท่านี้
อีกรูปหนึ่งขอเซ็กซี่นะครับเซ็กซี่เบาๆหนึ่งสอง
โอ้
On the floor
ไม่ยอมอ่ะ ฉันบ้างสิเอาไป กล้อง
โอ้แม่โอเคไหม
หนึ่
เดี๋ยว
งสอง เป็นอะไรกันนับไม่เคยถึงสาม
ตกเลขค่ะ
หนึ่งสองสาม แบลแบบมีแบล
แบ
อะแท็กซี่ แท็กซี
เซ็กซี่เอานิ้ว่ไว้เอานิ้วไว้ในปากหนึ่งอัน
แท็กซี่อันเลิศพวกแก
แล้ว
ทำไมต้องเชื่อ
นี่ก็ง่ายเนาะ
เชื่อกันหมดเลย
ทำไมต้องเชื่อ
เห็นไหม แล้วเลิก ใช้มือมา ตาฉันแล้วล่ะ เดี๋ยวหน้าตกหน้านิ่งหน้านิ่ง
สงสัยคนนี้จะมีแต่โหมดเซ็กซี่
ไม่ใช่หน้านิ่งหน้านิ่งหน้านิ่ง
หนึ่งสอง
1
โอ้โหกองโหดมากลูก
1
อ้าวแบ๊วแบ๊วแบ๊ว
หนึ่งสอง
2 3
ซีดอุยหน่อย
สี่
ได้ ได้อะ
ขออ้าปากขออ้าปากอีกรูปอ้าปาก
โอเค
เชื่อทุกอย่างมา
เชื่อทุกอย่างจริงๆ
เชื่อทุกอย่าง โอ้ย เฟรม เดี๋ยวจะทอดพอเขาขอเดี๋ยว
เธอพากับเธอ
หนึ่งสอง ขอเซ็กซี่หน่อยนะคะในช่วงนี้หนึ่งสอง เซ็กซี่ไม่ใช่ให้กินหัวเพื่อน อ่ะอีกรูปเฮฮาหนึ่งสอง ใครปวดอื้อเหรอ
ครูรัก
ครูแดนครูแดน
ครูเคียงครูเคียง
เอ๊ ขวัญใจเจ้ อ้าวหนึ่งสอง เฮฮาค่ะหนึ่งสอง แทนที่จะทำแต่แรกนะเฮเนี่ย
ครูรักค่ะเอาครูเตย
ครูเตย เคยตู
ฮะ อาชิ ข้างหน้าข้างหน้าฉีกขาข้างหน้าฉีกขาฉีกขา
ยืดขาออกมา
stretching stretching
ระวังมือบังหน้าเพื่อน
โอ้ยเจ็บหัวเข่า
หนึ่ง
หนึ่งสอง ก็เลิศ หนึ่งเปลี่ยนท่า โยแกงสเตอร์โยโยโย
หนึ่ง
หนึ่งสองระวังนิ้วเข้าจมูกเพื่อน เลิศ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ผมไม่มีกล้องนะ
นี่ไงนี่ไง
นี่คือ8
เลิศนะ เอาด้วย นี่คือที่ยืนนี่คือคิดอยู่เอาอะไรวะ โอเคเอาแปดเดี๋ยวฉันเอาด้วย
หนึ
หนึ่งส่อง
ง โอเคค่ะ
เหมือนลีดเลยอ่ะ หนึ่งอีกรูปนะคะหนึ่งขอหน้าด้วยค่ะขอหน้าซีดๆเบาๆหนึ่งสอง คนเลิศนะงาม
เอาลูกนี้
ขอด้วย
ลูกนี้เลิศนะลูกนี้เลิศ
รูปนี้เลิศอ่ะ
ต้องไปแล้วนะลูก
กล้องนี้ดีครับ 1 2 3
ชัดอีกชัดอีกเชิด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 
เอาด้วยเอาด้วยเอาแปดด้วยเอาแปด แปดด้วยแปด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 ดูไว้
เดี๋ยว ชัดอีก
เข้าทั้งคลาสเลยเข้าทั้งคลาสเลย
ต้องไปแล้ว
อีก
เขาบอกว่าได้เวลาซ้อมใหญ่แล้ว
ใช่ได้เวลาซ้อมใหญ่แล้ว
เข้าทั้งคลาสเลยคลาสไว้คลาสไว้เข้าทั้งคลาสเลย
ได้เวลาแล้ว คลาสไว้เอาคลาสไว้เข้าค่ะ
อาคาบอยเข้าไปเลย
นี่ค่ะกล้องใช่สิ เปล่าลืมด้วยคลาสแดน
เคียงมาช่วยหน่อยลูกเคียงเตยมา
เขียงไหนหน่อย
ไปคัดบอย เร็วเร็วเร็วได้เวลาซ้อมใหญ่แล้ว
ถ่ายไงอ่ะ
นี่ไงพวกนี้ นี่แหละแล้วแทรกตัวเด็ก
เนียนเนียน
ตั้มเอาเก้าอี้นี่ออกลูก
แทรกเอา
ออก หนึ่งสอง อีกจะเครือแน่
อีกค่ะเฮฮาบ้างอะไรบ้างอยู่เนี่ย
เปลี่ยนอารมณ์1 2
เลิศ
ไปปวดอึอีกแล้ว
1 2
เหรอ
ไทยเหยียบกบเหรอ ไทยเหยียบกบอ่ะ
ของหนูอะครูรัก
เราคู่ไหม
ไทยเหยียบกบ
ขอครูใหญ่กับครูรัก
คุณใหญ่คุณรัก
มา
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายกล้องนี้
เฮ้ยแคทบอยยังไม่ได้ถ่ายแน่นะ
แนนเดี๋ยวติดหัวกู
อีกรูปค่ะอีกรูป
กล้องแนน
กล้องแนนกล้องแนนเอาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศบ้าง
มันทำอะไร
เอาบางอีกบ้างเอามา
อันนี้ของใคร ของพี่
มา
บอยกินเหล้าจังไหน
เป็นเขาพิงกัน
หนึ่ง สอง
1 2 3
เอาล่ะขอครูใหญ่กับครูรัก
แม้แต่ตั้มยังมีโน้ตเพี้ยนนะครับท่านผู้ชม ซ้ำ
มา
ซ้ำ
บ่ให้กินเหล้าจังไหน
หนึ่งสอง คุณโลดเนาะ อีกรูปนะคะขอหน้าทุกคนแบบหูมาหาเขาอ่ะโพสต่อหูแบบเอออย่างนั้นแหละมองมาหนึ่งสอง
น้ำลาย พรุ่งนี้มัน
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
พรุ่งนี้
เต็มหน้าเลย
เป็นบ้าเลย
ถึงได้
เอาดีๆเอาดีๆ
ระวังเป็นผืนอ่ะสวัสดีทำหน้าทำมือสวัสดีหางครูทั้งสอง
ปิ๊กไม่ไหว
สายการบินพวกเราควายแอร์ โอเค
คาที่แปซิฟิกสวัสดี
ครับ
ฉันไม่ไปด้วย
หนึ่งสอง พวกเราควายแอร์ ยินดีต้อนรับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ไป
ปาลูก
คุณลูกเดี๋ยวใช้วิธีเอาลูกอ่ะ
18 คน มา
ไปเดี๋ยวครูไปส่ง
เราจะเดินกลับบ้านไปด้วยกัน อะไรนะ ตายแล้วกระเป๋าลากหนูอะ
วันนี้เพิ่งเจอกัน
ให้กำลังใจกันและกัน
ไปแล้วลูกต้องไปแล้ว กระเป๋าแม่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ